สอนถูกต้อมกับทัดบังคับขู่เข็นไม่ให้เข้าเรียนบ่อยๆ จนในช่วงระยะหลังๆ ก็เริ่มมีจดหมายจากคุณครูไปถึงผู้ปกครองของสอน จึงทำให้ลำดวนผู้เป็นแม่เข้าใจว่าสอนกลายเป็นเด็กที่เกเรไปในช่วงเวลาไม่นานนั้น หลังจากที่สอนย้ายโรงเรียนไป สอนถูกลำดวนผู้เป็นแม่กล่าวตักเตือน สอนเองก็อึดอัดใจ
แม่ส่งให้ไปเรียน ทำไมถึงไม่ตั้งใจเรียนล่ะ รู้ว่าแค่ไปเรียนไกลบ้าน จะทำอะไรก็ได้ กลัวว่าแม่จะไม่รู้หรือไง ไหนมันเป็นยังไงพูดมาสิ
เสียงคำถามของลำดวนดังเข้ามาจนทำให้สอนนึกถึงต้อมกับทัดขึ้นมา
แต่ถ้ามึงไม่ทำตามที่กูบอก มึงอาจจะเจ็บตัวก็ได้นะ
ถึงแม้ว่าสอนจะมีคำตอบในใจที่เป็นความจริงอยากจะบอกแม่ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะพูด
ผมขอโทษนะครับแม่ ครั้งต่อไปผมจะตั้งใจมากกว่านี้
นี่ก็เห็นว่าทำผิดครั้งแรกนะ แม่จะรอดู หวังว่าสอนจะไม่ทำแบบนี้อีกนะลูก แม่อยากให้สอนตั้งใจเรียน เพื่ออนาคตที่ดีของลูกนะ และแม่ก็ต้องทำงานหนักเพื่อส่งลูกไปเรียนหนังสือ
รับชมตอนเต็มๆได้ที่ YouTube ช่องคนตกงานมาเล่าเรื่อง